ก็รอบอกกราบสวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะจ๊ะ ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้รับการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้จ้าก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้เนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมีจี้ใหม่เพิ่มเข้ามาถึง 1 จี้ด้วยกัน ซึ่งเป็นจี้ที่ว่าชื่อมีชื่อว่า ถุงเงินลึกลับนะครับผมความสามารถของถุงเงินนี้ก็คือเมื่อเริ่มต้นเกมนะครับผมเพิ่ม Marble 150% ของที่มีเหรอแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 70% ยกเว้นข้ามบรรทางหลังจากนั้นย้ายไปพื้นที่ว่างเปล่าที่ใกล้สุดภายในแถว รับ Marble เป็น 3 เท่าของเงินเดือนด้วย ทั้งหมด 2 ครั้ง เดี๋ยวนะ เราจะมี Marble เยอะๆไปทำไมกันในเมื่อศัตรูก็ขโมยเราได้อยู่ดี เราจะเอา Marble ไปก่อสร้างหรอเราจะเอา Marble ไป ดึงสีออกหรอเราจะเอา Marble ไปป้ายสีหรอหรือว่าเราจะเอา Marble ไปบัตรเชิญปาร์ตี้หรอ นั่นสิสงสัยมันเป็นความสามารถที่โคตรเก่าและโคตรจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมสำหรับไอความสามารถเพิ่ม Marble ของที่มีเนี่ย เอามาทำไมอ่ะ เฮ้ยเวอร์ชัน Dark เพิ่มมาเป็น 160% โอ้ยเพิ่ม 10% โคตรเยอะ เลยแหละ นะ เพิ่มมาให้โดนด่าเลยไง หรือว่าเขาหมดมุกแล้ว น่าจะหมดแล้วจริงๆนะครับผมเนื้อสิ่งอื่นใดเนาะมันไม่ได้มาเพียงแค่จี้เดียวนะครับผมก็คือจี้ใหม่นี้เราไม่ได้สนใจเราสนใจนี่ไม้กระสิทธิ์ Dark แล้วจี้ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Star Saber Jet นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนกัปตันอวกาศนะครับผมแล้วก็ Harold Immortal นะครับผมเป็นน้องหมาเนาะอ้าวเดี๋ยวนะ ก็ไม่ได้ใช้นี่ว่า ก็เป็นจี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้นี่ว่า ทำยังไงดีเนี่ยหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะถูกปลูกจี้ที่มีอยู่แล้วนะครับผมให้เป็นเวอร์ชัน Dark เนาะ ก็มันไม่ได้ใช้น่ะ เอ้ยนี่อีเวนต์อะไรเนี่ยเป็นอีเวนต์ขั้นกลางเหรอ ใช่แล้วนะครับผม แล้วก็ไม่น่าจะเป็นจี้ที่ใช้สำหรับน้องโกลนี่ด้วยซ้ำนะ ใครก็ใช้ได้แต่ใช้ทำไมใช่ไหมล่ะจะใช้ทำไมถ้าเกิดว่ามันมีความสามารถในการป้องกันการโจรกรรม Marble อยู่เนี่ยเอ้ยมันก็น่าหานะแต่นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม มันโล่งมากแล้ววิธีการหาก็แบบเดิมๆนะครับผมหา วัตถุดิบตั้ง6ชิ้นไง ปกติอะถ้าเกิดว่าอีเวนต์ไหนหาง่ายๆเนาะมันจะเป็น A บวก2อันแล้วก็ A 3อันเงี้ยแต่นี่มัน A A เงี้ยอย่างละ2 2กลายเป็น4อันมันก็หายากนะครับผม ก็จะหาได้เนาะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับผมอีเวนต์นี้ป้าปิดเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไปครับจุ๊บจุ๊บ